เราจะเปิดตัวนักชกมุมแดงก่อน นักชกมุมแดง คู่ที่หนึ่ง มะนาว บางแสนไฟท์คลับ
Feel the fire in your feet tonight. Push the weight, step into the fight. No excuses, leave 'em at the door. Grind it harder, show you're wanting more. Feel the burn, let it light the way. Unstoppable, we rise today. Every rep, every mile we run. This is the time when legends are spun. Sweat's a metal dripping from your skin.
และ นักชกมุมน้ำเงิน
Heartbeats hammering a drum within.
ร้อยธิดา วอคู่สร้าง
Chasing goals like a wolf on the prowl. Hear the roar, it's your battle howl. Oh, feel the burn, let it light the way. Unstoppable, we rise today. Every rep, every mile we run. This is the time when legends are spun. Push it faster, don't slow it down. Wear your grit like a golden crown. Sparks ignite when you hit that zone. Claim the throne, this court's your own. Feel the burn, let it light the way. Unstoppable, we rise today. Every rep, every mile we run.
ครับ ก็
This is the time when legends are spun.
เดินทางมาถึงคู่แรกนำรายการครับในศึกบางแสนไฟท์ลีกราชบุรีครับวันนี้เราพบกันในวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2568 ครับที่ เวทีมวยนายขนมต้ม วิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับจัดโดยบอสเบลบางแสนไฟท์คลับและทีมงาน คู่แรกนำรายการวันนี้ครับเปิดหัวด้วยนักชกมุมน้ำเงิน มะนาวบางแสนไฟท์คลับนะครับวันนี้จะแลกเดือดกับร้อยธิดาวอคู่สร้างนะครับคู่นี้พบกันในพิกัดน้ำหนัก 60 กิโลกรัมนะครับคู่นี้จะชกกัน 3 ยกนะครับ2 พัก 2 กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับใช้กรรมการอัญชลีกองลักษณ์ให้คะแนน 3 ท่านครับกรรมการชัยณรงค์แสงตา กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวและกรรมการนิรันดร์พุทธมีรับชมความสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับในศึกบางแสนไฟท์ลีกวันนี้เราเจอกันที่จังหวัดราชบุรีครับโดยทีมงานของบอสเบลบางแสนไฟท์คลับและทีมงาน นี่ก็จะเป็นการสาธิตนะครับการจัดการแข่งขันมวยไทยนะครับซึ่งรองศาสตราจารย์ดร.สำราญสุขแสวงนะครับก็ได้ทุนวิจัยมาจากสำนักงานวช.นะครับวิจัยแห่งชาติ ชมการไล่ลำให้ครูของนักชกมุมแดงและมุมน้ำเงินครับ มุมแดงคือน้องมะนาวนะครับบางแสนไฟท์คลับ วันนี้นะครับท้าชนโดยร้อยธิดาวอคู่สร้างนะฮะซึ่งพิกัดน้ำหนัก 26 กิโลกรัมครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับใช้กรรมการอัญชลีกองลักษณ์นะครับ คู่นี้นะครับขออนุญาตนำเรียนว่าชกกัน 3 ยกนะครับยกละ 2 พัก2นะครับวันนี้บางแสนไฟท์ลีกนะครับเราได้จัด ให้ทุกท่านได้รับชมกันทั้งหมด 12 คู่ด้วยกันนะครับรวมไปถึงเรามีการชิงแชมป์ด้วยจำนวน 3 คู่นะครับ ก็คู่แรกวันนี้ดูครับว่ามะนาวหรือร้อยธิดาครับใครจะ กับเอาชัยชนะกลับไปฝาก แฟนคลับได้นะ นี่กำลังไล่ลำมาคุยอยู่นี่คือน้องมะนาวครับทาง น้องใหม่ครับ
ทั้งคู่ชกในพิกัดน้ำหนัก 26 กิโลนะครับ เป็นมวยหญิงคู่แรกของเรานะ
ตอนนี้น้องมะนาวกำลังเดินวนอยู่นะครับ บางคนว่าน้องเดินหาเศษเหรียญหรือเปล่านะไม่ใช่นะ ถ้ามวยก็เรียกว่าการเดินทักษิณาวัตรนะหรือการเดินสำรวจตรวจสอบพื้นที่ ถ้าเป็นมวยโบราณก็จะเป็นการเดินยันคาถาคมนะฮะ นี่ครับต่อด้วยการไล่ลำ ไปที่มุมตัวเองโดยการกราบพระแม่ธรณี กราบครั้งที่หนึ่งครับกราบ พ่อแม่ครูอาจารย์ กราบที่สองครับกราบครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา กราบครั้งที่สามกราบพื้นแผ่นดินเกิด แล้วต่อด้วยการไล่ลำท่ากอบพระแม่ธรณีขึ้นสู่อก แล้วถวายบังคม กับการถวายบังคมก็ เป็นการนำท่าถวายบังคมมาใช้ในการ ไหว้ครูนะครับซึ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 จะมีการชกหน้าพระที่นั่งนะ ก็จะต้องมีการ ไล่ลำไหว้ครูนะครับ ขึ้นพรม โดยท่าหงเหินครับสวยงามอ่อน ช้อยนะครับนี่คือ ศิลปะ มวยไทยที่ไม่เหมือนชาติใดในโลกครับ สิ่งเดียวที่จะบ่งบอกว่านี่คือศิลปะมวยไทยนั่นคือ ก่อนการแข่งขันจะต้องมีการไร่ลำไหว้ครู และจะต้องมีการสวมใส่มงคล นี่คือจารีตประเพณีนิยมที่ ครูมวยไทยนะครับ ได้มีการยึดถือสืบเนื่องกันต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งน้องมะนาวบางแสนไฟท์คลับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับ ต้นกล้ามวยไทยที่สาธิตการและลำไหว้ครูนะครับเพื่อให้น้องๆเยาวชนได้เห็นถึงความสวยงามนะครับการละลำไหว้ครูนี้ใช้พลังงานค่อนข้างมากนะฮะเราจะเห็นว่า บางคนอาจจะไหว้แป๊บเดียวเพราะว่าอาจจะต้อง save แรง แต่ถ้าคนไหนที่ไหว้ครูนั่นแสดงว่าการฟิตซ้อมเนี่ยฟิตเปรี๊ยะนะฮะ ก็ยกอย่างเช่นพี่บัวขาวนี่ไหว้ครูมากสุดคือ8 นาทีนะ แต่ว่านี่ การวันนี้เวทีแห่งนี้ครับเป็นเวทีที่สนับสนุนส่งเสริมศิลปะมวยไทยอย่างแท้จริงนะครับเป็นการสาธิตจำลองการแข่งขันมวยไทยลีกนะครับซึ่งวันนี้บอสเบลนะครับนำทีมงานคุณภาพจากบางแสนไฟท์คลับนะมานะครับดำเนินการขับเคลื่อนที่วิทยาลัยมวยไทยซึ่งถือว่าเป็น วิทยาลัยเดียวที่เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและก็ปริญญาเอกที่เดียวของโลกในสาขามวยไทย สิ่งเดียวที่จะทำให้ฝรั่งก้มกราบเราได้นี่คือศิลปะมวยไทยเท่านั้นครับซึ่งวันนี้ศิลปะมวยไทยได้ถูกส่งผ่านจาก นะครับต้นกล้ามวยไทยอย่างน้องมะนาวแล้วก็น้องร้อยธิดา สิ้นสุดการและลำให้ครูครับขอเสียงปรบมือกับน้องมะนาวหน่อยฮะโอ้โหนี่ อ่อนช้อยสวยงามครับกรรมการอัญชลีกองรักครับ บางคนถามว่ากรรมการพูดอะไรนะครับสามคำหลักๆคือชกให้เต็มที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาล้มไม่ซ้ำนี่คือกฎเหล็กของกีฬามวยไทยตามพระราชบัญญัติกีฬามวย 2547 นะครับซึ่งถือว่าเป็นกฎเหล็กที่ทุกคนต้องทำตามนะครับสิ่งหนึ่งที่ไม่มีบน กติกาคือนะครับสปิริตน้ำใจนักกีฬาเราจะเห็นว่าเวลาชกกันเสร็จแล้วชกกันเอาเป็นเอาตายแต่เมื่อสิ้นเสียงระฆังนักมวยจะเข้าไปทักทายโอบกอดกันด้วยความรักนะครับนี่คือสิ่งที่ครูมวยได้ถ่ายทอดให้กับเยาวชนต้นกล้ามวยไทยนะครับซึ่งบนเวทียกแรกนะครับก็จะ ลืมผ้าขาวม้าครับ ไม่เป็นไรครับพี่เลี้ยงก็เพิ่งมาใหม่นะ กรรมการอัญชลีครับยกแรกว่าไงครับเสียงระฆัง
ยกที่หนึ่ง โอ้โห น้องมะนาวเปรี้ยวจี๊ดเตะซ้าย ซ้าย โอ้โหไม่คุยเลยไม่เน้นคุย โอ้โห มะนาวเตะซ้าย ร้อยธิดาร้อยธิดารอจังหวะสวน โอ้โหมวยเดิน ดุจริงๆ
เอาเข้า
กรรมการนับ8นะก่อนนะครับนับแรกนะครับผม
ไหวหรือเปล่าครับร้อยธิดาครับโอ้โหโดนบรรเลงเพลงเข่าเพลงหมัดเข้าไปกรรมการอัญชลีว่าไงต้องโบกมือหย่อยๆแล้วครับโอ้โหไม่ไหวครับ โอ้โห มาเร็วไปเร็วครับเข็มเร็วครับโอ้โหมะนาว
เปรี้ยวจี๊ดมากๆอาจารย์
โอ้โหนี่ไหว้ครูใช้เวลาไปเกือบ3 นาทีนะ โอ้โห Congratulations for the left corner มะนาวบางแสนไฟคลับ Go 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 ครับโอ้โห ที่ผมได้นำเรียนไปข้างต้นครับว่าเห็นไหมครับการฟิตซ้อมมะนาวนี่ไหว้ครูนานแสดงว่าฟิตซ้อมมาดีนะครับไม่ถึง2 นาทีนะครับเรียบร้อยไปแล้วครับความจี๊ดจ๊าดของน้องมะนาวครับ จบไวครับ คู่แรกนำรายการครับน้องใหม่ครับคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวรอให้กำลังใจคู่ต่อไปนะฮะ